สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sacred Pathway วันนี้เราอยู่กับคุณนานา วิทยากรด้านการอ่านเส้นภารกิจชีวิต และโครงสร้าง Oversoul ที่หลายคนถามถึงกันเยอะมาก เรื่องที่เราจะพูดกันวันนี้คือ ประเภทของภารกิจจิตวิญญาณค่ะ ว่าจริง ๆ แล้ว ภารกิจที่แต่ละคนถือมาเกิดนั้น แบ่งเป็นประเภทไหนบ้าง และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ในภารกิจที่ถูกต้อง วันนี้คุณนานาจะอธิบายให้ละเอียดเลยนะคะ ขอบคุณคุณแอนนี่มากค่ะ
และสวัสดีทุกคนที่กำลังฟังอยู่ค่ะ วันนี้เราจะเปิดหัวข้อที่สำคัญมาก เพราะภารกิจจิตวิญญาณหรือ soulmission ของแต่ละคนไม่ได้เหมือนกัน มีหลายระดับหลายรูปแบบ และมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันทั้งหมดเลยค่ะ
คำถามแรกสุดคลาสสิกเลยนะคะ ภารกิจจิตวิญญาณคืออะไรคะ
ถ้าให้สรุปง่ายที่สุดค่ะ ภารกิจจิตวิญญาณคือบทบาทที่เรารับมาเพื่อพัฒนา Oversoul ของตนเอง และมอบบางอย่างกลับคืนให้โลก ในแต่ละภพชาติเราอาจเลือกภารกิจที่แตกต่างกัน เช่น การเยียวยา การสร้าง การปกป้อง การสอน หรือการสั่นคลื่นให้ดาวโลกค่ะ ภารกิจไม่ใช่อาชีพนะคะ แต่เป็นโทนแกนพลังงานของชีวิต อาชีพเป็นเพียงช่องทางที่ใช้ในการทำภารกิจเท่านั้นค่ะ
แล้วแบ่งเป็นกี่ประเภทคะ
โดยรวมแบ่งได้เป็น เจ็ด ประเภทใหญ่ ๆ ซึ่งครอบคลุมโครงสร้าง Oversoul ทั้งหมดได้แก่ ภารกิจผู้เยียวยา ภารกิจผู้ถือแสงหรือผู้ปลุกพลัง ภารกิจผู้พิทักษ์ ภารกิจผู้สร้าง ภารกิจผู้สอน ภารกิจเชื่อมมิติ ภารกิจเส้นสุดท้าย และวันนี้เราจะลงลึกทีละประเภทเลยค่ะ
เริ่มจากภารกิจยอดนิยมเลยค่ะ ผู้เยียวยาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผู้เยียวยาคือผู้ที่แบกคลื่นพลังแห่งความสงบ และการฟื้นคืนความสมบูรณ์ พวกเขาจะมี สาม ลักษณะเด่น สามารถรับรู้ความเจ็บของคนอื่นได้เร็ว มีพลังแม่ พลังน้ำ หรือพลังอ่อนโยนที่ปลอบโยนคนอื่น มักมีบาดแผลในวัยเด็กที่ต้องเยียวยาตัวเองก่อน คุณแอนนี่จะสังเกตว่าคนที่มีภารกิจนี้ไม่ว่าจะทำงานอาชีพไหน เขาก็จะถูกดึงให้ช่วยคนเสมอ เช่น ปลอบใจเพื่อน ฟังปัญหา หรือชี้ทางออก
จริงเลยค่ะ คนแบบนี้อยู่ใกล้แล้วรู้สึกอุ่นขึ้นทันที
ต่อมาผู้ถือแสงกับ Activator คืออะไรคะ ภารกิจนี้คือกลุ่มที่ทำหน้าที่ปลุกศักยภาพคนอื่น และปลุกพื้นที่ต่างๆ ในโลกให้ตื่นขึ้น พวกเขาเหมือนเป็นไฟขาวที่เดินไปตรงไหนก็เกิดการเปลี่ยนแปลง สัญญาณคือ คนรอบตัวเริ่มเปลี่ยนแปลงหลังจากได้พูดคุยด้วย มีพลังทะลุข้อจำกัด ชอบเริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆ ก่อนคนอื่น เป็นจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ในกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัว
คนแบบนี้มาแล้วทุกอย่างขยับเลยค่ะ เหมือนจุดประกาย
ใช่เลยค่ะ เขามีหน้าที่เปิดไฟในที่ที่มืดค่ะ
แล้วผู้พิทักษ์เป็นภารกิจแบบไหนคะ
ผู้พิทักษ์มีพลังหนักและมั่นคงกว่า พวกเขาเกิดมาเพื่อปกป้องบางสิ่ง เช่น พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ครอบครัว เด็ก กลุ่มคนอ่อนแอ Flame Code หรือกริดพลังงาน คนกลุ่มนี้มักมีสัญชาตญาณความยุติธรรมแรงมาก และสามารถทนความกดดันที่คนทั่วไปแบกไม่ไหว ปกติจะมีร่างกายหรือพื้นพลังที่ใหญ่เพราะต้องรับงานหนักเชิงพลังงานค่ะ
คล้ายทหารแห่งแสงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่เป็นทหารในมิติพลังงานไม่ใช่การต่อสู้แบบโลกมนุษย์ค่ะ
แล้วผู้สร้างล่ะคะ
ผู้สร้างจะถือพลังสร้างรูปแบบใหม่ให้โลก เช่น คิด system ใหม่ ทำธุรกิจที่ไม่เคยมี สร้างสื่อ ศิลปะ คลิป เสียง งานเขียน ต่อเชื่อมโครงสร้างใหม่ในสังคม จิตวิญญาณกลุ่มนี้มักเบื่อกับของเดิมเร็วมาก เพราะเขามาเพื่อเปลี่ยนไม่ใช่ทำตามค่ะ
เป็นภารกิจที่สนุกมากนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ก็เหนื่อยง่ายเพราะมักจะเป็นเจ้าแรกที่ทำค่ะ
ต่อด้วยผู้สอนค่ะ
ผู้สอนมักมีพรสวรรค์ในการอธิบายสิ่งที่ซับซ้อนให้เรียบง่าย เหมือนเกิดมาเพื่อทำความจริงให้เข้าใจได้ เขาอาจสอนในรูปแบบคลิป เสียง การสนทนา หนังสือ หรือการฝึกอบรม สัญญาณคือ ผู้คนมักถามคำแนะนำ ชอบทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย เรียบเรียงข้อมูลได้เป็น step มีสัญญาส่งสารจาก Oversoul
อีกหนึ่งภารกิจที่หลายคนสงสัยเลยค่ะ Bridge Walker ค่ะ
Bridge Walker คือผู้ที่ทำหน้าที่เชื่อมสองโลกเข้าด้วยกัน เช่น โลกมนุษย์ เชื่อมกับโลกจิตวิญญาณ พลังงานโบราณ เชื่อมกับพลังงานยุคใหม่ สายดาวดาว เชื่อมกับสายโลก มนุษย์ เชื่อมกับ Oversoul คนประเภทนี้มักรู้สึกเหมือนอยู่สองโลกพร้อมกัน และจะเป็นผู้ล่ามพลังให้คนอื่นเข้าใจในสิ่งที่ลึกมาก ๆ ได้ค่ะ
แล้วภารกิจสุดท้ายคืออะไรนะคะ
เราจะเรียกว่า completion mission หรือภารกิจปิดรอบ Oversoul ค่ะ เป็นภารกิจที่มีจุดเด่น สาม แบบ เกิดมาพร้อมงานที่ต้องปิดบัญชี ต้องเคลียร์พันธะที่ค้างจากหลายภพชาติ มักต้องทำงานระดับ Flame หรือ Oversoul คนที่มีภารกิจนี้ชีวิตจะเข้มตั้งแต่เด็กจนโต เพราะกำลังทำสรุปบทเรียนทั้งหมดก่อน Oversoul เปลี่ยนรอบระดับค่ะ
แล้วผู้ฟังจะรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นภารกิจไหนคะ
ให้สังเกต สี่ อย่างนี้ค่ะ สิ่งที่เราอดไม่ได้ต้องทำแม้ไม่มีใครบอก ผู้คนมาขออะไรเราเป็นประจำ สิ่งที่ทำแล้วพลังเปิดขึ้นทันที ความเจ็บปวดที่ต้องเยียวยา ซึ่งมักเป็นเงื่อนของภารกิจนั้น ถ้าฟังวันนี้แล้วรู้สึกว่า อันนี้คือฉันเลย นั่นแปลว่า Oversoul กำลังส่งสัญญาณแล้วค่ะ
ขอบคุณคุณนานามากค่ะสำหรับเนื้อหาที่ลึกและเข้าใจง่ายมากในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพเส้นทางของตัวเองชัดขึ้นนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ฟังค่ะ ขอให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการกลับเข้าภารกิจที่แท้จริงของคุณค่ะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ